เจ้าข่าเอ้ยเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาปู่ย่าตายายปีนี้ผลผลิตไม่ค่อยดีเลยทำอะไรก็ไม่ค่อยดีเลยโปรดช่วยลูกช้างด้วยเถิดจะได้มีเงินไปใช้หนี้เขา
เฮ้ยลุง
โอ้
เงินที่ติดไว้อะเมื่อไหร่จะใช้
ขอผลัดไปก่อนได้ไหมครับเจ้านายช่วงเนี้ยผลผลิตไม่ค่อยดีเลยครับทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นเลย
มันไม่ได้ นี่ลุงติดผมมาเดือนนึงแล้วนะ แต่ผมมีข้อเสนออีกหนึ่งอย่าง ผมให้เวลาลุงหนึ่งอาทิตย์ หาเงินมาคืนผม แต่ว่าผมจะคิดดอกเบี้ย ลุงสนใจไหมล่ะ
อะไรก็ได้ครับเจ้านายผมยอมหมดแล้วครับในตอนนี้
งั้นผมจะให้ลุงหนึ่งอาทิตย์หาเงินมาใช้หนี้ผมไม่ได้ อาทิตย์หน้าผมจะมาใหม่
มันทำอะไรของมันวะ เฮ้ยเด็กสมัยนี้ทำอะไรก็ทำกันแป๊บๆแล้วก็ไปอย่างนี้มันจะได้ดีอะไรเนาะผลผลิตเฮ้ย เฮ้ยทำไมเอ็งทำเสร็จเร็วจังวะไอ้หนุ่ม
ผมมีของดีลุง
เฮ้ยเด็กสมัยนี้สักจะทำส่งๆไปมันจะได้ผลดีอะไรกันวะไปละข้าไปทำงานของข้าต่อดีกว่า โอ้ยพ่อหมอข้าวกล้าในนาปีนี้ไม่ดีขึ้นเลยทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นเลยเจ้าหนี้ก็มาทวงไม่มีเงินใช้หนี้ก็แล้วมาหวังพึ่งบารมีพ่อหมอนี่แหละครับ
อืม อืม อืมไม่ต้องพูด อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อ่าของดี เอาไปใช้
โอ้ สาธุ เฮ้ยไอ้หนุ่ม ข้ามีของดีว่ะ
ผมมีของดีกว่าลุง
เนี่ยเหรอของดีของเอง
เอานี่ไปใช้สิ เห็นผลจริง ไม่ต้องปลุกเสก
เพิ่มโอกาสสร้างผลผลิตพลิกชีวิตเกษตรกร ใช้ปุ๋ยตรามังกร